สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนวันนี้ก็จะพาเนเกฟไปหาหอยกับปูนะครับ
เพื่อน
ไปเลย
ไปเลย
ไปครับผม ไป
ไป
ไป ตกใจอะไรนั่นวิ่งหาแม่เลย วิ่งมาแล้วนู่นเห็นไหม
ไปไหน
ตูบดำมานี่อย่าไปไล่วัว ขุดหาหอยอยู่ ดูเลยครับนี่มาทักทายอยากจะมาหาด้วย น้องมอมอมา ดูเราว่าเราหาอะไรกันเห็นไหมนั่น ไงพวกเองอยากจะมาหาด้วยเหรอ ไปแล้วนู่น ไปไปไปหากินหญ้าไป ไปแล้ว เจอไหม ตรงนี้ยังไม่เจอเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ไหม
ดูตรงไหนคะ
ได้ตัวเดียวเอง เขาอยากจะมาหาหอยด้วยอ่ะ
แม่แม่ แม่ดูไปทางนี้ได้หน่อย
กินยาอิ่มแล้วก็มาเดินวนเวียนเล่นอยู่ แถวนี้นะครับนี่คุ้นมากเลย วัวของในเกฟ
นั่นมันเดืออะไรแม่
ไหน
มันเดืออะไร นั่นมันเดืออะไรแม่
เม็ดอะไรไม่รู้
มันอะไร
เม็ดมะกล่ำเขาเรียกมะกล่ำลูก
มันดับดินได้เหรอ
กินเม็ดกินไม่ได้หรอกเขากิน ยอดมันเอามาทำผักได้
เอามันทำผักได้เหรอ
ใช่ ดูน้องวัวก็มาเฝ้าตลอดเลย ทั้งน้องวัวน้องหมานะครับ
น้องวัวน้องหมาบ่
ใช่ อยู่ด้วยกันนะไม่ไปไหนเห็นไหม เก็บได้กี่ตัวแล้ว เก็บได้กี่ตัวแล้วลูก ขุดได้กี่ตัวแล้วหอย โอ้โหดูคนขุดหอยครับ
กูตัวอะไร
เอาขุดหายเจอเร็วๆไส้เดือนลูก
ตอนนั้นตัวอะไร เขาได้เดือนทำไมเป็นแบบนี้
ก็ตัวยาวๆไง
ไม่ได้เดือนมาเป็นสีลุง
ลุงไหน
ไม่ได้เดือนมาเป็นสีลุงแบบนี้
เอาขุดให้เจอเร็วๆ
งั้น นี่
นั่นได้ตัวหนึ่งแล้วเก็บ
ไปทางเจ๊เล
โอ้ได้แล้วตัวหนึ่ง
ย ไปทางเจ๊เลย อะไรเหรอ
โอ้มันนี่ขี่หน่อย เอา ลงลงเออ นี่ครับ ขี่ในโกโก้จับได้ดิ สบายไหม
สบาย
มาถึงรถก่อน
ไม่ไป แต่ที่น้ำเสร็จแล้วแล้วต้อง
วันนี้ก็มานาเช่นเคยนะครับผม มาดูวัวกัน น้องในเก็บก็มาด้วย วันนี้ก็ จะมาดูหอยดูปูด้วยนะครับที่นา ธรรมชาติวิถีชนบทก็อย่างนี้แหละครับ ว่างๆจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ เลี้ยงวัวกันหลังจากเลี้ยงวัวเสร็จอะไรก็มาหา อาหารจากธรรมชาตินะครับพวกปูหอย จากทุ่งนานะครับก็พอได้กินครับผม วันนี้ก็จะพาในเก็บไปหาหอยกับปูนะครับ เรามีอุปกรณ์มากันเห็นไหมครับนี่เสียม เสียมถาก
ไม่ ไม่มีน้องอยู่ได้มี
เก็บมีอะไรมีจอบเล็กด้วยใช่ไหมไปถากหอยหอยที่เป็นหอยที่จำศีลอยู่ในในดินนะครับช่วงหน้าแล้งเราก็ไปขุดหานะครับ
น้อง
เป็นหอยที่จำศีลอยู่ในดินนะครับเดี๋ยวเราก็ไปขุดหากัน ไปเลยไปครับผม
ไปเลย
ไป
ไป
ไป ดูวัวด้วยไป
ไหน
ตกใจอะไรนั่นวิ่งหาแม่เลย วิ่งมาแล้วนู่นเห็นไหม สูบดำมานี่อย่าไปไล่วัว ขุดหาหอยอยู่ ดูเลยครับนี่มาทักทายอยากจะมาหาด้วย น้องมอมอมา ดูเราว่าเราหาอะไรกันเห็นไหมนั่น ไงพวกเองอยากจะมาหาด้วยเหรอ ไปแล้วนู่น ไปไปไปหากินหญ้าไป ไปแล้ว เจอไหม ตรงนี้ยังไม่เจอเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ไหม
ดูตรงไหนคะ
ได้ตัวเดียวเอง ไปเอา หน้าไปเลยนู่นตรงร่มนะไป ดูตรงนี้นะดูตรงนี้ก่อน หอยตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับหอยมันจะอยู่ข้างๆอย่างนี้แหละลองดูถ่ายดู ไหนไม่เจอมาเลย นี่เจอแล้วตัวนึง โอ้ครับผมสับโดน
ตัดตรง
ตัวเล็ก เอาสับโดน ก็ถ่ายดู หอยจำศีลอยู่ในข้างๆนี้แหละ ขุดเลยเก็บขุดหา นะครับเก็บมาขุดหาอยู่
อันเดียวต้องทำมาสูญหาลูก
ตรงนี้ไม่เจอ นี่ครับ เนเกฟกับแม่ก็กำลังขุดหาหอยอยู่นะครับ ดูน้องวัวก็อยากจะมารู้นะครับนั่น
เอา แต่
ถามสิ น้องวัวไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะพวกเองนี่จะมาขุดหอยด้วยบ่ เขาอยากจะมาหาหอยด้วยอ่ะ
แม่ แม่ แม่ดูแต่ทางน้องมีเด็กหน่อย ไม่โดน
น้องเนเจจะมาเบียดแม่สิ
เยอะไหมล่ะ หาเยอะๆจะได้เอาไปทอดกิน เอาไปใส่ส้มตำก็อร่อย
ไปทางน้องมีเด็กหน่อย ไม่ได้หอยแม่
เป็นไงล่ะ <laughs> กินยาอิ่มแล้วก็มาเดินวนเวียนเล่นอยู่ แถวนี้นะครับนี่คุ้นมากเลย วัวของในเกฟ
ดูทางนี้เลยโอ้จุดโตเลย ไม่จุดโตเนี่ย
เก็บได้กี่ตัวแล้ว
จุดโตนี่เลย
มาหอยช่วยแม่ด้วย เก็บได้กี่ตัวแล้วลูก
น้องได้จุดเดียวไม่ได้สองอันเลย
ยังไม่ได้สักอันเลย ขุดดูสิ ขุดให้ได้ลูก
มันจุดหลังไหมมีหอยไหม ไม่พอไม่ไหม ไปน้องแมว ทำไมมันหลุดออก ดูมันทางมันหลุดออกเหรอ
ทุ่งนานะครับผม
ไม่ได้แม่ ไม่ได้แม่
เจอไหม
นั่นมันเดืออะไรแม่
ไหน
มันเดืออะไร นั่นมันเดืออะไรแม่
เม็ดอะไรไม่รู้
มันอะไร
เม็ดมะกล่ำเขาเรียกมะกล่ำลูก
มันดับดินได้เหรอ
กินเม็ดกินไม่ได้หรอกเขากิน ยอดมันเอามาทำผักได้
เอามันทำผักได้เหรอ
ใช่ อ๋อขุดหอยเร็ว
มันมีหอยไหม มีรูนี่เลย
นั่นแหละไม่มีเลยปะไปหาที่อื่น
ไปตรงนี้ดิ อีกแล้ว เออ หาเจอ
ได้ไหมหอย
ไม่มี
มันก็ไม่มีหอย
ไปดูที่อื่นตรงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ดูน้องวัวก็มาเฝ้าตลอดเลย ทั้งน้องวัวน้องหมานะครับ
น้องวัวน้องหมาป่ะ
ใช่ อยู่ด้วยกันนะไม่ไปไหนเห็นไหม เก็บได้กี่ตัวแล้ว เก็บได้กี่ตัวแล้วลูก ขุดได้กี่ตัวแล้วหอย โอ้โห ดูคนขุดหอยครับ
กูเจออะไร
เอาขุดหายเจอเร็วๆไส้เดือนลูก
ตอนนั้นเจออะไร เขาได้เดือนทำไมเป็นแบบนี้
ก็ตัวยาวๆไง
ไม่ได้เดือนมาเป็นสีลุง
ลุงไหน
ไม่ได้เดือนมาเป็นสีลุงแบบนี้
เอาขุดให้เจอเร็วๆ เจอไหม
ไม่เจอเพาะ
ขุดให้เจอ
ไม่เจอเพาะ เพราะตรงนี้ไม่เจอเพาะ
ขุดหาไปเรื่อยๆลูก
หาต้องไม่เจอ
ก็หาให้เจอสิ
มันต้องหาต้องไม่เจอ
ผม หอยเชอรี่ครับดูได้หลายตัวแล้ว
หอยโรลี่บ่
ใช่
ไม่ใช่หอยป่า
หาไปเรื่อยๆ
หอยโรลี่บ่หอยตะภาพใช่ไหม
ช่วงหน้าแล้งนี่เขาจะ
หอยตะภาพบ่ มันเป็นหอยโรลี่บ่
ฝังตัวอยู่ในดินนะครับเขาจะจำศีล ก็พอหาได้กินครับถ้าขยันหา ชีวิตชนบทบ้านๆนี่แหละครับ พึ่งพาธรรมชาติ
นายหอย
เจอไหม
ไม่เจอหอย
ลองขุดหาให้เจอดูสิขุดดีๆ
เนี่ยขุดตรงไหนก็จะขุดตรงนั้นเอง
เราไปจุดตรงไหน
เยอะน่ะน่ะขุดตรงไหนก็จะขุดตรงนั้นเอง
ขุดไม่เจอลูก
ไม่เจอเลย
เออก็หาให้เจอ
เห็นไหมมันจะมีแต่ที่โดนเอง
นี่
นั่นได้ตัวหนึ่งแล้วเก็บ
ไปทางเจ๊เล
โอ
ย้
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ไปทางเจ๊เลยไปทางแม่น้องไม่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหา
อืม
อืมหาย
เป็นเละมา
ไอ้ โอ้ยดู
มาแล้วตูบดำมาแล้วมาแล้ว
หอยหอย ไม่ต้องหอยนะ
ไหน
นี่ไง อันนี้
ตูบดำมาทักทายลูก
ดูดูดูที่
ใช่
นี่ดูดูเขา เขาอะไรดู เขา
อืมพ่อแมงปอง โอ้แมงปองครับผมเกือบโดนกัดเลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู โอ้โห
แมงป่องโดนอะไรมา
แมงปองครับ
แมงป่องโดนอะไรเพราะ
เดี๋ยวพ่อจับแมงปองให้ดูดูวางมันต่อยนะ
ทำไม ทำไมแมงป่องมันต้องมีหาง เออทำไมแมงป่องมันต้องมีหาง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับแมงปองให้ดู แมงปองจะมีพิษ เราต้องจับเป็นนะ เดี๋ยวมันต้องจับตามเพาะนะเขามีพิษเข้าใจไหมเดี๋ยวก็ต่อยเอา พอจับให้ดู นี่ครับแมงปอง นี่มือผมด้วยแต่ไม่เจ็บเท่าไหร่
มือเห็นไหมมีมือเหมือนเห็นไหมมีมือมีเท้าด้วย
ใช่
ไม่มีมือมีเท้า
ตูบดำถอยเดี๋ยวแมงปองต่อย เป็นแมงป่องจากธรรมชาตินะครับดุมากเลย เห็นไหมครับนี่ อันนี้ไม่ไม่เอานะครับปล่อยเข้าไป เราไม่ไม่เอาเขาเพราะตัวเดียวเอง ปกติก็กินได้นะครับนี่อร่อยมากๆเลย ทอดกรอบ
ทำไมต้องกินได้ป่ะ
ได้
เอาแมงป่องมาใส่ถัง
แมงป่องนี่กินได้แต่ว่าตัวเล็กมีตัวเดียวไม่เอา ครับเปิดน้ำไปก่อนแล้วค่อยขูดตาม ถ้าเปิดดีๆหน่อยจะมีเขียดมีกบอยู่ในนี้นะครับผม
ถ้ามีเกี่ยวมันจะมีตุ่ม
เดี๋ยวลองขุดดู
เนาะ ไหนขอน้ำมีไหม
ขี่วัวไปลงน้ำเรา
อะไรเหรอ
โอ้มันนี่ขี่หน่อย เอา ลงลงเออ นี่ครับ ขี่ในโกโก้จับได้ดี สบายไหม
สบาย
เมโกโก้ตรงนี้มือจับตรงนี้ลูกเออ จับอีก จับนี้เออ เดี๋ยวพาเมโกโก้ไปกินน้ำเนาะ
ฮะ น้องมีเด็กจะจีหลังแล้วเราต้องวันนี้มีเด็กไม่ดูตรงน้ำด้วย
เดี๋ยวก็จะพาเขาไปกินน้ำนะครับ แดดร้อนแล้ว เที่ยงแล้วไปลงก่อนเดี๋ยวแกะแม่โกโก้ไปกินน้ำกัน ไปแล้วลงเอ้ย
น้อง
นู่นเหยียบถังแตกแล้วไปไล่วัวลงน้ำกันครับ ไปแกะวัวก่อน ไปทางนู้นดีกว่า เอาวัวขึ้นแล้ววัวกินน้ำอีกแล้ว
กินน้ำ เหมือนวัวแบบนี้
กินน้ำอีกแล้วไป ไปไปทางนู้นเลยไป ไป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  มาทางนู้นก่อน
ไม่ไป แต่ที่น้ำเสร็จแล้วเราต้อง ดีเลย
ไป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 
วัวแม่ แม่เราเหยียบเยือกวัวแม่
เล็กเก็บใส่ถังเลย
ไม่เอาหอยแล้วเอาหอยใหญ่
หอยใหญ่หอยใหญ่ยังไม่มี ไม่เจอ
หอยใหญ่หมด
จับโดนเลยหอยเล็ก
หอยไหน
เดี๋ยวขอขาดู เอา ดำหาดูสิ ดำก็หาหอยเหมือนกัน ไหนหลบหน่อย เออเองนี่
หอ หอมันจะน้อยหอย
นะ โอ้นี่จิ้งหรีดจิ้งหรีดนี่
เอาไหนจิ้งหรีดหอ
เอาเอา นี่เอาจิ้งหรีดดำ
ไหนจิ้งหรีด
นี่
ไหน
นี่ครับจิ้งหรีดธรรมชาตินะครับจิ้งหรีดดำเอา
ทำไมจิ้งหรีดทำ
จับจับดีๆจับเอาจับเปิดเปิดจับ ไหนจับดูสิ ไหนจับเอาจับให้ได้ จับให้ได้ จับเลยเร็ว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 จับตะคุบ ได้ไหม ได้ไหมจับไม่ได้ตรงมันมุดหนี ไปไหนแล้ว พอดูเจอจับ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  จับให้ได้จับให้ได้จับให้ได้ จับให้ได้ไปไหม จับไม่ได้เดี๋ยวดูดูสิ ระวังหายล่ะ
ไปไหนดิ้งดี
ไหนหายไปไหนแล้ว โอ้ยหายแล้ว จับ จับให้ได้จับให้ได้ ระวังหาย จับให้ได้ จับมา
จะไปไหน
เออจับมาดูสิ ไหนจับมา จับให้ได้ โอ้จะได้ไหมจิ้งหรีดเดี๋ยวมาดูสิ จับอีก นี่ครับให้จับจิ้งหรีดเองจับได้ไหม เดี๋ยวมาดู
จับได้
เออจับได้ก็เอามาดูสิ โอ้ โหจิ้งหรีดนี่ครับได้แล้วจิ้งหรีด
ฮะ
อืมจิ้งหรีดดำลูกเห็นไหม
จิ้งหรีดนำบ่เป็นไฟจิ้งหรีดบ่
จิ้งหรีดแล้วนี่
จิ้งหรีด
ทอดกินอร่อย
ที่
อย่าไปจับแรงลูกจับเบาๆหน่อยเดี๋ยวจิ้งหรีดตาย เห็นไหมจับใส่มืออย่างนี้จับมาปล่อยเออนี่เห็นไหมครับ จิ้งหรีดธรรมชาตินะครับเนี่ย ช่วง
พอเอามานี่พอ
ช่วงหน้าแล้งจะเยอะมากๆเลยนะครับนี่เพราะว่าเขาจะขยายพันธุ์ไวมากเลยเขาจะกินหญ้าอ่อนนะครับตาม
พอ
ตามท้องนาเนี่ย ตอนกลางคืนมาส่องไฟแล้วก็จับเอาแล้วครับเนี่ยได้ทอดเลยเยอะ ปล่อยไปตัวเดียวไม่ต้องเอาแล้วแหละปล่อยไป ปล่อย ไปปล่อยไป
ไป
ตัวเดียวไม่เยอะไม่พอกินหรอก ปล่อยเข้าไป ปล่อยใส่ฟางเนี่ยเขามุดไป ให้เขาออกลูกออกหลานเดี๋ยวเราค่อยมาจับอีก
ไม่ไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยว
เออไปปล่อยนู่นแหละปล่อยเขาในฟาง
เราไปทางนี้ก็ได้
เออปล่อยไป นั่นแหละปิดไว้
ไหน
เออไป หามาอีกเรา
อิงร้องหาหลายปี
เอาถือหาหอยเราไป
ปัญหาหอยของไหล
ตรงนี้มา วันนี้ก็ มาหาหอยนะครับ ได้มาเยอะเท่าไหร่ ได้นิดนึงครับนี่ แดดร้อนเกินสู้ไม่ไหว แค่นี้ก็พอได้ลวกไป ตำกินกับส้มตำนะครับ วันนี้
แม่จะพาไปร้านต้มตำบอกแม่จะพาไปร้านต้มตำแม่บอก
ไปเราเดี๋ยว ครับ ใช่ วันนี้ก็หาหอยได้มาเยอะเท่าไหร่นะครับได้พอกิน ชีวิตชนบทนะครับก็แบบนี้แหละถ้าขยันหาก็ไม่มีอดนะครับ ถึงจะได้ไม่มากไม่พอขายแต่ก็พอได้กิน เป็นการดำรงชีพกับธรรมชาตินะครับก็เป็นการอยู่แบบพอเพียงนะครับ
โอ๊ยเจ็บ
ชีวิตบ้านนอกเรา พอดีก็มาเลี้ยงวัวที่นานะครับมาให้วัวกินน้ำก็ ผลพลอยได้ก็มาหาหอยหาปูหาอะไรด้วยนะครับเพื่อได้กับข้าวกลับบ้านไม่ต้องซื้อกับข้าว วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
บาย
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
บาย บายบาย
<laughs> ไปกันกลับบ้านเราไป
บ้านเราไทย
ไป